ความหวังเล็กๆนะครับของชุมชน ตำบลหนองห้าง นะครับป่าชุมชนโคกปะซี ซึ่ง ผมก็ได้หวังลึกๆไว้นะครับว่าสักวันหนึ่งนะครับเรา จะมาถึงในจุดนี้นะครับ เราได้ทำมานะครับตั้งแต่ เริ่มเริ่มแรก ซึ่งผมก็ เกิดมา ในป่าชุมชนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ของผมติดอยู่กับป่าชุมชนผมจะเห็นมาตั้งแต่ผมเกิดมาตั้งแต่จำความได้นะครับผมก็อยู่กับป่ามาตลอด ซึ่งป่านี้เริ่มแรกนะครับพี่น้องมีความเชื่อว่า เป็นป่า เก็บผักหักฟืนตัดฟืนนะครับซึ่งอยู่ในป่าเห็นว่าป่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้มันหมดแน่นะครับเขามีความเชื่อว่าถ้าเผาป่า จะหาของป่าง่าย ผมดูแล้วมันไม่ใช่มันมันเป็นความความเข้าใจที่ผิดนะครับถ้าเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ผมว่าหมดแน่นอนอนาคตของลูกหลานของเราคงไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่าถ้าหมดพื้นป่าซึ่งมันเป็นหัวใจหลักของ ตำบลหนองห้างนะครับคือป่าชุมชนโคกปะซีนี้ มันมีต้นไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าต้นซีนะครับซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ไม่ไม่มาก มีคุณสมบัติก็คือต้นซีนี้คือเวลามันตายมันผุมันจะเป็นเชื้อเห็ดที่เห็ดออกมากเวลามันตายหรือมันล้มลงมามันผุเห็ดมันจะขึ้นเต็มเลย แล้วทีนี้พี่น้องเห็นว่ามันมีคุณสมบัติอย่างนี้ก็พากันเข้าไปตัดเอา เอามาเป็นเจ้าของเอามาไว้ที่บ้านเรือนตัวเองให้เห็ดมันขึ้นมันก็เลยทำให้ ต้นซี มันเหลือน้อยลงนะครับ ซึ่งทางบรรพบุรุษของเรา ได้ตั้งชื่อป่านี้ว่าเป็นป่าซีนะครับก็เลยมีชื่อขึ้นมาว่าเป็นป่าชุมชนโคกป่าซีจนถึงปัจจุบัน ผมมีความภาคภูมิใจ ก็คือได้ รับรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับคนรักป่ารักชุมชน ซึ่งความจริงการรับรางวัลนี้ผมก็เคยรับรางวัลมาหลายหลายอย่างแล้วนะครับแต่ มันไม่เท่ากับรางวัลในวันนี้นะครับเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำพาพี่น้องชาวตำบลหนองห้างมาถึงในจุดนี้แต่เราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ นะครับเรายังจะพัฒนาและสู้ต่อไปเพื่อลูกหลานเราในอนาคตและจะให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งท่านก็เคยไปตรวจเยี่ยมพวกผมอยู่เมื่อปีกายนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางราชกรุ๊ปนะครับที่ได้ช่วย ต่อเติมนะครับให้กับป่าชุมชนของเราและลืมเสียไม่ได้ก็คือทางกรมป่าไม้นะครับที่เป็นพี่เลี้ยงของเรามาตลอดนะครับจนทำให้เราถึงจุดมุ่งหมายในขณะนี้และก็ขอบอกคุณนะครับทางบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่นำพาลูกหลานชาวตำบลหนองห้างมาอยู่ในจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์พาพี่น้องของเรามาอยู่ในที่ปลอดภัยจากน้ำท่วม ป่าชุมชนของเราน้ำก็ไม่ท่วมถึงว่าจะแล้งแต่เรายังมีพออยู่พอกินนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับผม